สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนักประจำวันศุกร์ที่ สิบหก กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระราชทานพระราชวโรกาสให้เอกอัครราชทูต สาธารณรัฐอิสลามปากีสถานประจำประเทศไทย เฝ้าทูลละอองพระบาท วันนี้เวลา แปดนาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จออกณวังสระประทุม พระราชทานพระราชวโรกาสให้ นายอาซิมอิฟติคาอานาอมัด เอกอัครราชทูตสาธารณรัฐอิสลามปากีสถานประจำประเทศไทย เฝ้าทูลละอองพระบาทกราบบังคมทูลลา ในโอกาสที่จะพ้นจากหน้าที่
ผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่เจ้าหน้าที่ที่ได้รับบาดเจ็บจากสถานการณ์ความไม่สงบในพื้นที่ วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายชัยสิทธิ์พานิชพงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ไปมอบแก่นายหมู่โทเดฟิตกาจลากีเจ้าหน้าที่ซึ่งได้รับบาดเจ็บจากเหตุคนร้ายใช้อาวุธปืนลอบยิงเจ้าหน้าที่ชุดคุ้มครองตำบลบาเจาะกองบังคับการควบคุมอาสาสมัครรักษาดินแดนจังหวัดชายแดนภาคใต้เหตุเกิดบริเวณหน้าบ้านเลขที่หนึ่งสี่สองบ้านคอลอกาเอหมู่ที่ห้าตำบลบาเจาะอำเภอบันนังสตาจังหวัดยะลาเมื่อวันที่สิบสี่กรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และเข้ารับการรักษาพยาบาลณโรงพยาบาลยะลาอำเภอเมืองยะลาจังหวัดยะลาการได้รับพระราชทานพระมหากรุณาธิคุณในครั้งนี้ยังความปลื้มปิติแก่นายหมู่โทเดฟิตและครอบครัวอย่างหาที่สุดมิได้
สภากาชาดไทยจัดตั้งครัวพระราชทานอุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทยมอบอาหารให้แก่ผู้ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ที่จังหวัดปทุมธานีเป็นวันสุดท้าย ตามที่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีอุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทยพระราชทานพระราชานุญาตให้สภากาชาดไทยโดยสำนักงานบรรเทาทุกข์และประชานามัยพิทักษ์จัดตั้งครัวพระราชทานอุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทยณศูนย์คหกรรมศาสตร์ช่อพวงชมพูคณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีมาตั้งแต่วันที่ เจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งได้มอบให้แก่ผู้ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดโรคโควิด สิบเก้า ในพื้นที่จังหวัดปทุมธานีรวมทั้งสิ้น สามหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง ชุดวันนี้เป็นวันสุดท้ายได้จัดพิธีปิดครัวพระราชทานเพื่อสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณโดยมีนายชัยวัฒน์ชื่นโกสุมผู้ราชการจังหวัดปทุมธานีเป็นประธานและมอบอาหารพระราชทานจำนวน สามพันสองร้อยเก้าสิบห้า ชุดให้แก่ผู้แทนในอำเภอคลองหลวงอำเภอธัญบุรีอำเภอลำลูกกาอำเภอเมืองปทุมธานีอำเภอสามโคกอำเภอลาดหลุมแก้วและอำเภอหนองเสือพร้อมกับนำอาหารพระราชทานน้ำดื่มและชุดทานน้ำใจกู้ชีวิตฝ่าวิกฤตโควิด สิบเก้า ไปเยี่ยมผู้สูงอายุ สาม รายในพื้นที่ตำบลบึงคอไหอำเภอลำลูกกาซึ่งการจัดตั้งครัวพระราชทานครั้งนี้นับเป็นแห่งที่ สิบสาม ได้มอบชุดทานน้ำใจกู้ชีวิตฝ่าวิกฤตโควิด สิบเก้า แก่ผู้สูงอายุและผู้ยากไร้รวม สามสิบ รายยังความปลาบปลื้มแก่ประชาชนเป็นอย่างยิ่ง ทั้งนี้สภากาชาดไทยขอเชิญชวนผู้มีจิตศรัทธาร่วมบริจาคเงิน เก้าสิบเก้า บาทในโครงการพลังใจ เก้าสิบเก้า บาทก้าวผ่านวิกฤตโควิด สิบเก้า เพื่อช่วยเหลือประชาชนผู้สูงวัยที่ช่วยเหลือตนเองไม่ได้และไร้ที่พึ่งด้วยการสแกน คิว อาร์ Code ผ่านแอปพลิเคชันธนาคารเพื่อลดความเสี่ยงป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า และที่สถาบันเทคโนโลยีจิตรลดาบุคลากรของสถาบันพร้อมทั้งสมาคมศิษย์เก่าจิตรลดาในพระราชูปถัมภ์และผู้สมทบทุนจากภายนอกร่วมกันจัดทำอาหารปรุงสุกใหม่ภายใต้มาตรการที่สะอาดปลอดภัยถูกหลักอนามัยเพื่อสนับสนุนบุคลากรทางการแพทย์ซึ่งเป็นกำลังสำคัญในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ตามโรงพยาบาลศูนย์การแพทย์ต่างๆรวมทั้งประชาชนที่ได้รับผลกระทบ โดยใช้ครัวร้านปรุงสารพัดคณะบริหารธุรกิจสาขาการจัดการธุรกิจอาหารในการประกอบอาหารเพื่อสนองพระราชปณิธานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนายกสภาสถาบันเทคโนโลยีจิตรลดาในการทำความดีเสียสละและช่วยเหลือสังคม
ห้าคนเลย
ซึ่งในวันนี้ได้ส่งมอบให้แก่สถาบันราชานุกูลจำนวน สองร้อย กล่อง และผู้ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ในชุมชนลาดพร้าวภาวนาจำนวน สองร้อย กล่อง เพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการทำความดี แบ่งเบาภาระของบุคลากรทางการแพทย์ และผู้ที่ได้รับความเดือดร้อน จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ตลอดจนสนองพระราชปณิธานในการทำความดีของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี นายกสภาสถาบันเทคโนโลยีจิตรลดา
มูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยมอบอาหารให้แก่ประชาชนในพื้นที่เขตปทุมวันที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า วันนี้ที่อาคารศรีจุลทรัพย์พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถนายกกิตติมศักดิ์ตลอดชีพและสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดาประธานกรรมการมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยโปรดให้มูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยมอบอาหารปรุงสุกพร้อมทานจำนวน สี่พัน กล่อง ให้แก่ประชาชนในชุมชนบ้านครัวใต้ชุมชนวัดชัยมงคลและแคมป์คนงานจำนวนสี่ที่บริเวณซอยสามงามซอยปลูกจิตบ้านครัวใต้และแขวงปทุมวันที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ทั้งนี้ด้วยทรงห่วงใยและทรงตระหนักถึงความเดือดร้อนของประชาชนโดยได้รับความร่วมมือจากเจ้าหน้าที่เขตปทุมวันเป็นตัวแทนรับมอบอาหารปรุงสุกเพื่อนำไปมอบให้กับหัวหน้าชุมชนเพื่อเป็นการลดการสัมผัสและเป็นไปตามมาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดอย่างเคร่งครัด
จบข่าวในพระราชสำนักแล้วนะคะ วันนี้คุณกมลวรรณสุนทรธรรมและดิฉันธนสรอมาตยกุลและคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ